สวัสดีครับพ่อชัยครับ
อ่ะหุ่งเฮืองไสเหลื่อมลูกหลาน
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อชัยครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่
ครับ
สอง มกราคม หกสิบแปด ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ในงวดนี้ก็เลขก็จะออกวันที่สองเนาะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับในงวดที่ผ่านมาเลขของพ่อชัยเนาะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้ดูกันเนาะครับคุณพ่อชัยก็คือ พูดความฝันในโค้งสุดท้ายครับค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากครับแล้วก็
ครับ อืม
จริงจังมากเนาะพ่อเนาะท่านผู้ชมก็คงได้เห็นคลิปนี้อยู่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เลขก็ออกจริงๆครับท่านผู้ชมออกสามตัวด้วยครับ ก็คือเลขทะเบียนรถของพ่อชัยครับ
ครับ
แล้วก็เลขล่างด้วยก็คือหนึ่งสองสองหนึ่งครับ
แม่น
ที่คุณพ่อชัยฝันว่า ขับรถยนต์ครับ ชน เด็กเสียชีวิตครับแล้วก็ได้นำศพนะไปไว้ที่
เด็กน้อย ครับผม
<coughs> บ้านเลขที่ เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ด หนึ่งสอง
ครับ
ครับผม
ถ้าตัดก็จะเข้าหนึ่งสองสองหนึ่งเป็นเลขล่างครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทะเบียนรถก็สามแปดเก้าเจ็ด
ครับผม
ครับก็คือคุณพ่อบอกว่าให้ระวังสามแปดหกด้วย
ครับ
ครับก็ถือว่าเข้าสามตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อ่าก็มี เอฟ ซี หลายท่านครับ อ่าน่าจะมีโชคมีลาภกับพ่อชัยอยู่เนาะครับ
แม่น
คุณพ่อชัยก็ดีใจด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ดีใจที่ได้ซอยเหลือพี่น้องนะครับที่มันพอเป็นแนวทางพอวิทย์หนี้วิทย์สินเขานะครับผม
ครับ ว่าทุกสิ่งที่เว้าคือความฝันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกแบบนี้เนาะพ่อ
ก็บ่ฮู้แล้วก็จนตกใจแต่ตื่นเช้าฟ้าวไปผูกแขนลูกเขาเลยได้อันมัน คือในจิตใจของพ่อนี่มันเฮ็ดให้จิตใจพอตกนะครับว่าเขาคันเว้าภาษากลางว่าจิตตกอะนะ
ครับ ครับ
ก็เลยฟ้าวไป ล้าง
อืม
บาปล้างกรรมอะนะย่านมันมีบาปมีกรรม
ครับ แล้วก็ ฝันร้ายก็กลายเป็นดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
อืมครับครับอันนี้ก็เหลือเชื่อเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าความฝันบางครั้งมันก็
ครับ
เป็นเรื่องจริงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็คือตัวเลขที่เฮานำมาเสี่ยงโชคนะครับมันก็ออกจริงๆ
ครับ
ครับเลขที่เฮาเห็นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ อืมในงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณพ่อชัยก็บอกว่าคุณพ่อฝันแล้วครับกับเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เนาะพ่อ
แม่น
ครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อเว้าความฝันของคุณพ่อชัยให้ฟังแหน่ครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะครับในรอบนี้ก็เห็นคุณพ่อบอกว่าฝันเห็นเลขคือกันครับท่านผู้ชม
ครับ ครับก็ฝันเห็นเลขกันล่ะพอดีอันพอไป กรีดยางอยู่สวนพุ่นนะสวนที่เคยอีสานใต้เคยไปอ่ะล่ะ
ครับ
แต่ก็ได้รื้อกระท่อมหลังเก่ารื้อบ้านหลังเก่าที่อยู่ขอบสระมาไว้ทางหน้า
ครับ
บ้านนี้บ้านนี้พอเฮ็ดแล้วยังแล้วเบิดแต่ก็บ่ทันได้ขึ้นได้หยังดอกพอดีเมื่อคืนนี่พอได้ไปจุดธูปไหว้วอนใน คอกงัวที่เฮ็ดไว้ต่อจากบ้านนะ
ครับ
มันสิมีจอมปลวกขึ้นมานั่น สามสี่ จอมจังซี่นะ บัดนี้พ่อก็จุดธูปไหว้วอนว่าขอให้ทวยเทพพยดาอินทร์พรหมยมยังซอยเบิงซอยแนมลูกหลานให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใส่พอตั้งจิตอธิษฐานนะ
ครับ
ครับนั่นล่ะก็อธิษฐานแล้วสวดมนต์แล้ว พ่อก็เลยนอน พ่อนอนประมาณจัก ตีหนึ่งเกือบตีสองนี่ล่ะเบิ่งในนาฬิกาในโทรศัพท์นั่นล่ะ พ่อได้ฝันว่ามีผู้หญิงยี่สิบเอ็ดคน ยี่สิบเอ็ดคนมา หาบกระดอนค้อนกระตา เทิงไรงัวไรข้วยสีมาขออยู่นำผู้หนึ่งยางทั้งหน้านั่นหาบกระตาเนื้อ เต็มกระตาเลยเนื้อนั่น เออ เพิ่นว่าเนื้อนี่ซื้อมาแปดสิบสองกิโล
ครับ
เนื้อนั่นสิมาขอเฮ็ดงานขึ้นบ้านใหม่ในเฮือนหลังใหม่หลังนี้ พ่อก็เลยว่าเอ๊ะเฮือนผมบ่ทันได้ขึ้นเด้ครับ เพิ่นก็ว่าสิมาขึ้นให้สิให้ค้ำให้คูณสิให้มีโชคมีหมานเพิ่นว่าซั่นเด้
ครับ
เออ เนื้อนี่ซื้อมานี่แปดสิบสองกิโลเพิ่นว่าเนื้อแดงจึงคืงเต็มกระตาบัดนี้สิเวียนขึ้นไปในบันไดสิขึ้นไปเทิงเฮือนพ่อนะ
ครับ
พ่อก็ว่าอย่าท่านฟ้าวอย่าท่านฟ้าวให้ผมเบิ่งก่อนว่ามันเป็นเนื้อหยัง เออก็บ่ฟังได้คืนไปบัดนี้เนื้อนั่นขวมเหียลงมาติดเบิดเต็มบันไดเนื้อแปดสิบสองกิโล
ครับ
เออบัดนี้อันคนมายี่สิบเอ็ดคนก็หุ่มมาซอยกันเก็บเนื้อ เทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายนั่นมายี่สิบเอ็ดคนได้ ผู้แน่ก็หาบเข่าหาบกระดอนค้อนกระตาเฮ็ดคือคนโบราณนะลูก เออพ่อก็เลยว่าห้วยคือพากันมาเฮ็ดจังซี่ว่าเฮือนบ่ทันได้ขึ้นคือสิมาเอาเนื้อเอาหยังมาขึ้นใส่เฮือนพอเลยเบิ่งเฮียใส่บันไดติดเบิดอัน แต่ว่าเถียงอยู่หน้ามันบ่มีบ้านเลขที่ได้ลูก
ครับ
เออนั่นล่ะวันนี้ก็ตกใจเถียงกันก็ตื่น ก็เลยว่าอุ้ยผีหลอกเฮาบ่คือจังไดอีกเนาะว่าซั่น
ครับ
คนมายี่สิบเอ็ดคน หาบเนื้อมาแปดสิบสองกิโล อือก็เลยว่าอู้ มันสิเป็นจังไดหนอ บัดนี้ยามมื้อเช้านั่นล่ะ ตื่นขึ้นมาก็เลยมาเว้าให้แม่เพิ่นฟังว่าอุ้ยข่อยฝันแนวนี้จักสิเป็นจังไดเด้อว่าอีก อืม
ครับ
ก็นั่นล่ะก็ฝันเท่านั้นล่ะบ่ได้ฝันยาวนะ อือฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นลางๆจังซี่นะลูก
ครับ
อืม เนื้อมันสิหาบขึ้นไปถึงเฮือนเฮียสะลงมาเบิดเลยเด้ เนื้อน่ะมีแต่พี่ ตอนซ้ำๆพี่
อืม
จักสิว่าเนื้องัวคือเนื้อหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าสิมาขอเฮ็ดงานเฮ็ดการขึ้นบ้านใหม่ใส่หลังนี่
คือเขาสิมาร่วมแสดงความยินดียินยินดีเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่ฮู้ลูกหล่ามันมันเป็นลางๆเป็นคือคนโบราณนะใส่สุดทรงไทย ไหมพรม บายเบียงอย่างดีเด้
ครับ
เทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายว่าสีมาขออยู่นำได้ยินว่า ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็ม
ครับ
ก็เลยสิมาขออาศัยไผเพิงนำว่าซั่นสิมาค้ำมาคูนหนุนขึ้นเพิ่นเว้าจังซี่อะนะ
ครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮือนหลังนี้พ่อก็บ่ทันได้ขึ้นอีหลีเว้าตรงๆอะนะบ้านสวนหลังนี้บ่ทันได้ขึ้น
ครับ
มันเป็นบ้านสองชั้นน่ะนะ
ครับ
บัดนี้ผู้หญิงที่หาบเนื้อนี่สิย่างขึ้นไปก่อนเด้ บัดนี้ขึ้นไปละเฮ็ดกระตาเนื้อน่ะเหียสะลงมาติดเบิดในบันไดเนื้อมีตอนซ้ำๆนี่
ครับ
แปดสิบสองกิโลเพิ่นว่า
แปลว่าเลขที่ได้ในในรอบนี้เนาะ
เนื้อนะ ครับ
ก็คือแปดสอง
ครับผมก็ตีเลขให้คันเป็นตีเป็นเลขเป็นอันนี้พ่อก็สิว่าแปดสอง
ครับ
ครับ
คือเนื้อหนักแปดสิบสองกิโล
แปดสิบสองกิโลมีแต่เนื้อตอนนี้ใหญ่แดงจึงคืงได้ลูกหลาเอ้ย
ครับ ครับ
เออ
แล้วมีตัวเลขอ่าตัวใดอีกครับพ่อ
นี่นี่นี่ตัวเลขนี่ตัวนี้เลขตัวนี้เลยลูก
แล้วศูนย์สามหนึ่งเนี่ยครับพ่อ
ศูนย์สามหนึ่งก็คือจอมปลวก จอมปลวกในของงัวมองทางขึ้นกระท่อมนะ ครับ
มันมีเลขบอกครับพ่อ
ตัวนี้คือเลขเลขที่พ่อจุดธูปอธิษฐาน จุดธูปอธิษฐานก่อนพ่อสีนอนแล้วนี่ก็ได้มาฝันว่ามีผู้หญิงนั่น หาบเนื้อมาสาไอ้แปดสิบสองกิโล
อ๋อ
เออ ผู้หญิงมายี่สิบเอ็ดคน
ครับ
ถึงผู้หญิงผู้ชายนั้นมายี่สิบเอ็ดคน
แต่ ยี่สิบเอ็ดนี่คือพอว่าออกแล้วก็เลยบ่เอา
ออกแล้วก็เลยบ่เอาแต่ว่ามันมาอีกยี่สิบเอ็ดคน
ครับ
คนกลุ่มนี้มาเพื่อว่าสีมาขอขึ้นเฮือนใหม่ของพ่อนี่นะแต่ว่าพ่อบ่บ่ทันให้ขึ้นแต่ผู้หญิงหาบเนื้อนั้นดื้อขึ้นไปวันนี้กระตาเนื้อนั้นเฮียลงมาแปดสิบสองกิโลลูกนี่
ครับโอเคครับ
ครับนี่
คือคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ สรุปแล้วก็คือคุณพ่อชัยนะครับ อ่า เมื่อคืนนี้ไปนอนที่นาเนาะพ่อเนาะ
นอนหน้านอนสู่คืนนั่นล่ะลูกอืม
ครับ อ่าก่อนที่คุณพ่อชัยจะฝันนะครับคุณพ่อชัยได้ จุดธูปครับจุดธูปตัวเลขแล้วก็อธิษฐานครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นเนาะครับก็ฝันเห็นอ่ามีคนเยอะแยะไปหมดครับหาบเนื้อมาครับเพื่อที่จะมาฉลองแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ครับที่ที่ที่กระท่อม
ครับ
อ่าที่ว่า อยู่สวนของคุณพ่อชัยครับ
แม่น
อ่าแล้วก็คนที่มานะครับมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคน
มายี่สิบเอ็ดคนถึงผู้หญิงผู้ชายบ่จักหาบหยังต่อหยังมา
ครับ แล้วก็หาบเนื้อมานะครับมีเนื้อเนี่ยก็คือแปดสิบสองกิโลครับท่านผู้ชมครับ
ครับ แม่น
อ่าแล้วตัวเลขธูปที่คุณพ่อชัยจุดไว้นะครับคุณพ่อชัยมาดูนะครับก็คือเลขศูนย์สามหนึ่งครับ
แม่น
เลขศูนย์สามหนึ่งนี้มันตรงกับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
หลังนี้ของคุณพ่อชัยด้วย
แม่น
ครับคุณพ่อชัยก็เลยให้แนวทางมาก็คือศูนย์สามหนึ่งแล้วก็แปดสอง
แม่น
ครับส่วนสองหนึ่งคนที่มาร่วมเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน
มายี่สิบเอ็ดคนถึงผู้หญิงผู้ชายครับ
ครับคุณพ่อบอกว่าเลขตัวนี้มันออกแล้ว
แม่น
ก็เลยไม่เอา
ครับ
หรือว่ามันสิมาหนึ่งสองสองหนึ่งอีกบ่พอ
ก็บ่ฮู้ครับแล้วแต่พี่น้องสิตัดเอาเพราะว่านี่มันคือความฝันมันฝันแปลกๆนะครับฝันว่ามีคนหาบเนื้อหาบกระดอนค้อนกระตาบ่จักเนื้อบ่จัก
ครับ
หยังสิมาขอขึ้นเฮือนหลังใหม่ผมแต่ว่าผมบ่ทันได้ขึ้นเฮือนหลังนี้ บัดนี้ผู้หญิงกับผู้ชายนี่สิพากันหาบเนื้อขึ้นไปถึงเฮือนบัดนี้กระตาเนื้อน่ะมันเหี่ยหลุดลงมาใส่บันไดติดปื๊ดในบันไดเฮือนน่ะนะ
ครับครับเดี๋ยวเขาเขียนกันไว้หน่อยนึงก็ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
ครับโอเคครับเดี๋ยวผมเขียนให้ครับพ่อ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็คือสองหนึ่งครับอ่าคุณพ่อบอกว่าให้กันไว้ก็ดีครับเพราะว่าเผื่อมันมาเลขบนเนาะพ่อเนาะครับอาจจะเป็นหนึ่งสอง
แม่น
สองหนึ่งมาเลขบนอีกก็ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าของมันบ่มีห่างเนาะพ่อมันก็มาได้ตลอดสองหนึ่งนี่ก็มาดูดูงวดงวดก่อนก็มาสองหนึ่งเนี่ยพ่อ
ครับ ครับ แม่น ครับ แล้วก็วันที่สองนำบ่แน่เด้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเขียนไว้กันไว้ก็ดีเนาะพ่ออันนี้ก็คือตัวเลขทั้งหมดในความฝันของคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับจะมีประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขครับร่ำรวยเงินทองครับแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับคุณพ่อมีอย่างสีเบาเพิ่มเติมไหมครับ
กะบ่มีหยังเพิ่มเติมก็มีแต่สิ่งดีๆฝาก เอฟ ซี พี่น้องเฮานะครับจอมอปีใหม่มาแล้วก็เบิ่งเด้อลูกหลานบ่ว่าสิเป็นคนใหญ่เด็กน้อยเฮาก็ฝากเบิ่งกันดูแลความปลอดภัยก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมั่งมีสีสุขสุขคนครับผมสาธุ
ขอบคุณครับสาธุครับ
ครับ ยังว่าเฮือนบ่ทันได้ขึ้นมีคน